สวัสดีค่ะทุกคน เราไปดูในคลิป บำรุงผิวให้ดูเนียนใสสุขภาพผิวดูยิ่งดูดียิ่งขึ้น มีสองบรรทัดตัวหนังสือเขาบอกว่ามันเป็นของจริง แต่ของเรามาดูอีกข้างหนึ่งมันไม่มีคำว่า lot number เขาบอกว่ามันเป็นของปลอม เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่เราใช้อยู่อ่ะ มันเป็นของจริงหรือของปลอม เพราะเขาบอกว่าถ้ามีตัวหนังสือสองบรรทัด เป็นของจริง แต่ไปดูไปอ่านคอมเมนต์ไปอ่านเจอก็บอกว่าถ้าไม่มี lot number เป็นของปลอม ตกลงเราก็เลยไม่รู้ว่าของเราเป็นของจริงหรือของปลอม เนี่ยไม่มีคำว่า lot lot number ไม่มีเป็นของปลอม แล้วตรงเนี้ยมีตัวหนังสือสามบรรทัดเห็นไหมคะ มีล็อตบอกว่าเป็นของจริง มีตัวหนังสือสองบรรทัดเป็นของจริง เราก็เลยไม่รู้ว่าที่เราใช้อยู่มันเป็นของจริงหรือของปลอม เพราะมันมีตัวหนังสือสองบรรทัด เพราะว่าเป็นของจริงแล้วก็แต่ว่ามันไม่มีคำว่า lot number ไง เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่เราใช้อยู่เป็นของจริงหรือของปลอม ใครรู้คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ